สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรที่ต้องบอกว่าทุกเรื่อง <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ยิ่งเรื่องที่ทางฝั่งไทยมีกระแสนี่เขาจะรีบเกาะกระแสทันทีเลย ก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีเรื่องของอโศกาเมคอัพที่โอ้ฮิตกันทั่วเลยนะครับ ไม่ว่าคนประเทศไหนก็ทำหรือว่าชาตินู้นชาตินี้นะครับรวมไปถึงฝั่งไทยด้วยแต่ว่าอโศกาเมคอัพเนี่ยเหมือนเป็นเพลงมาจากอินเดีย คราวนี้นะครับทางฝั่งไทยก็มีอยุธยาเมคอัพซึ่งต้องบอกว่าทำได้สวยงาม แล้วก็มีคนดังของไทยทำกันเยอะแยะนะครับ ก็เป็นเพลงแบบ เป็นเพลงของไทยแล้วก็แต่งตัวแนวแบบแนวชุดไทยสมัยก่อน แล้วก็เป็นอยุธยาประมาณนี้ ซึ่งก็ทำได้สวยงาม แล้วก็ล่าสุดคุณพิงกี้สาวิกาชัยเดชนะครับโอ้โหแต่งดูตัวแบบได้สวยมากๆ ไม่พลาดนะครับสำหรับทางฝั่งเขมรรีบเคลมเลยทีเดียว ก็ไปคอมเมนต์ใต้คลิปของคุณพิงกี้แล้วก็บอกว่าขอบคุณที่สนับสนุนวัฒนธรรมเขมรนะ ขอบคุณที่แสดงให้รู้ว่าวัฒนธรรมเขมรเป็นยังไงโอ้โหต้องบอกว่าสุดๆนะครับไม่รู้ว่าจะอธิบายหรือว่าอะไรคำไหนมา แล้วทางฝั่งเขมรเท่าที่ผมเนี่ยก็เหมือนเท่าที่ผมเห็นนะครับก็เหมือนมีการทำเลียนแบบอยุธยาเมคอัพเช่นกันโดยที่ก็จะมีคนของทางฝั่งเขาแต่งชุดเหมือนเป็นมณีเมขลา แล้วก็ร้องเพลงอะไรไม่ทราบนะครับเป็นเพลงภาษาเขมรแล้วก็เปลี่ยนชุดหรือว่าอะไรไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่รู้ว่าเลียนแบบอยุธยาเมคอัพหรือว่าอะไรหรือเปล่าแต่ต้องบอกว่าต้นก็คือวิธีการทำอย่างนี้ก็มาจากอโศกานี่แหละเพียงแต่ว่าเราก็ประยุกต์มาเป็นของทางของเราก็คือเป็นอยุธยาเมคอัพใส่เพลงไทยแล้วก็มีการเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวขณะที่เขมรเนี่ยเขาจะมีมณีเมขลาหรืออะไรก็ตามแต่ชุดที่ใส่เนี่ยมันเป็นชุดไทยเลยเป็นชุดไทยชัดๆนะครับ นี่ก็เป็นชุดของคุณพิงกี้ที่เขา ทำก็คือตั้งใจทำแหละดูสวยงามเลยก่อนหน้านี้คุณพิงกี้ก็ทำอโศกาเมคอัพเช่นกัน ก็ตามนั้นนะครับตามสไตล์ของคนเขมรจนคนไทยรู้แล้วว่าต้องมาแน่ๆเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเวลาเราทำอะไรที่แบบดังๆเป็นกระแสเนี่ยเดาได้เลยนะครับว่าเดี๋ยวเขาก็มาแล้วเขาก็มาจริงมาแบบแต่เป็นขอบคุณที่สนับสนุนวัฒนธรรมของเขาทั้งที่มันเป็นของเราชัดๆนะครับ เนี่ยครับมาคอมเมนต์กันยกใหญ่เลยไม่ว่าเราจะทำอะไรที่มันเป็นกระแสเนี่ยต้องขอเกาะกระแสนิดนึงว่ายังไงบ้าง ก็เป็นไปอย่างที่เราคาดนะครับหลายคนก็บอกว่าโอ้โหคนเขมรนี่เขมรจริงๆเคลมแบบว่าไม่รู้อะเคลมไปก่อนคือก็อย่างที่เรารู้กันดีเขาจะพยายามบิดเบือนให้ชาวต่างชาติหรืออะไรที่ไม่รู้ คือชาวต่างชาติที่รู้อยู่แล้วละว่าชุดนี้เป็นชุดของไทยเนี่ยเขาก็ไม่อะไรนะครับเขาก็ไม่ได้หลงผิดแต่ว่าชาวต่างชาติบางคนอาจจะไม่รู้นะครับก็เขมรก็จะมาอ้างแบบนี้แล้วชาวต่างชาติที่มาอ่านมาคอมมาอะไรเนี่ยก็อาจจะเข้าใจผิดได้ว่าเอ๊ะใช่เหรอตกลงเป็นของใคร แน่นอนนะครับว่าเรื่องไทยกับเขมรเนี่ยคาดว่าก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นอย่างนี้กันอย่างยาวนาน เพราะว่า เราก็มองว่าน่าจะเป็นฝั่งพวก คนทำงานในหน่วยราชการหรืออะไรเนี่ยที่ทำเป็นขบวนการอะไรต่างๆ เพราะว่ารับลูกส่งลูกกันตลอดเลย เขาก็พยายามคือก็ไม่ท้อนะครับ พยายามจะเคลมกันแบบไม่ท้อด้วย เราก็พยายามอธิบายแล้วมันก็ไม่จบง่ายๆ คือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นของเราเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างนี้กันอีกนานหรือเปล่า คือก็ <laughs> ต้องบอกว่าอะไรดีครับ ทนจริงๆ ก็คือเราก็พูดเราก็ว่าอธิบายเนี่ยเขาก็ไม่สนแล้วก็มีความทนทานในเรื่องของฮิริโอตปะอะไรต่างๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ